เอ้านึกว่าจะไปที่ร้านอติรุธนะคะ
ทำไม นี่คุณจะให้ผมเปิดตั้งแต่สองช่วงเลยเหรอ ต้องแบ่งกันทำงานบ้างครับผม
ฉันอยากให้คุณทำงานได้เยอะอ่ะวันนี้นะคะอย่างที่บอกไว้ว่าช่วงนี้คุณหมอออนนะคะมีเรื่องราวดีๆจะมาบอกเราขอต้อนรับคุณหมอออนเลยดีกว่า
อ่ามาแล้ว ครับ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอออนครับผม
ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องแปดข้อดีของการฉีดโบท็อกซ์ครับผม
ทุกครั้งเราชอบพูดถึงข้อไม่ดีอะเนาะ
ใช่
อืม
อืม
แต่ก่อนอื่นบอกคุณผู้ชมก่อนเรามีของมาแจกนะฮะนี่ครับเป็น
ค่ะ
gift voucher นะฮะนี่ใครอยากได้โทรเข้ามาพูดคุยกัน
อือหือ
นะครับ
ฉันใช้ได้แล้วนะ
เอ้ย
อ่ะแปดข้อดีมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
<laughs> ก็อันดับแรกเลยนะคะที่เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างนิยมทำกันก็คือระงับกลิ่นตัวค่ะ
อ๋อโ
เฮ้ยเกี่ยว
อืม
บท็อกซ์
เหรอ
ช่วยระงับกลิ่นตัวได้
ฮะ
ใช่กลิ่นตัวแล้วบางคนกลิ่นเท้าด้วย
ด้วย
โ
ค่ะ
โอ
ห
อืม
้
ทำไมอะคะคุณหมอ
ใช่ เป็นการฉีดเข้าไปบริเวณรักแร้ค่ะ บริเวณที่เหงื่อออก มันจะทำให้รูขุมขนเราที่เดิมคือผลิตเป็นกลิ่นเป็นเหงื่อออกมาเนี่ยลดการทำงานลงกลิ่นก็น้อยลง
อืม
อ
ค่ะอื
โอ
ื
ม
มแล้วอย่างถ้าเกิดเท้า
้
อา
เหม็นไม่ต้องฉีดที่เท้าใช่ไหมคะ
อ๋อที่เท้าฉีดที่หน้านี่ไม่หาย
อ๋อที่เท้า
อ๋อคือฉีดเฉพาะจุดเนี่ยฮะ
นะคะ อาเฉพาะ
คือเท้าเหม็นก็
รักแร้ก็
จุด
ไปฉีดที่เท้า
ฉีดได้เท้าก็ฉีดได้
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าที่อื่นเหม็นก็ฉีดตรงไหนก็ได้หมดเลยที่มันเหม็น
อ๋อได้ได้สองที่ <laughs> ได้แค่สองที่
อ๋อได้แค่สองที่ ฮะ เผื่อบางคนหูเหม็น
อ
เ
อ๋อ
ืม
ออ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะอืม
อ่ะต่อครับผม
ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือแล้วก็เดี๋ยวนี้คือวัยรุ่นคือเขาบอกว่าคือนี้คือองค์การอาหารและยาของอเมริกาวิเคราะห์ออกมาว่าช่วยลดความเครียดได้
อ๋อ
เฮ้ยอุ้ยฉันมีข้ออ้างแล้ว
ลดความเครียด
<laughs>
ฉันจะบอกสามีว่าฉันเครียดนะ
ได้โอ้ยวันนี้เครียดจังเลย
อา
ต้องไปฉีดโบ
เครียดมาก
ใช่ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเครียดจริงๆ
บอกสามี
ต้องไปฉีดโบ
เครียดจริงๆขออนุญาตไปฉีดโบท็อกซ์เถอะ
<laughs> มันช่วยจริงเหรอคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้คือเหมือนผลพลอยได้ค่ะเหมือนกับว่าพอดูเอ้ยทำไมหน้าตาเราสวยขึ้นก็จะรู้สึกว่ามีความสุข happy
อ๋อมีความสุข
อ
ในชีวิตอาความ
happy ไง
ื
เครียดก็ลดลงเฉยๆอืม
มอ๋อนึกว่ามันไปกระตุ้นต่อมอะไรไม่ใช
อ
อ๋อไม่ใช่
่
า
ไหม
มันเป็น
ยกเว้น
ความรู้สึกนึกคิดของเรา
ใช่เป็นความรู้สึกนึกคิดแต่ว่าบางคนที่เป็นไมเกรนค่ะตัวนี้ฉีดแล้วหาย
ค่ะเฮ้ยเพียรเป็นไมเกรน
ใช่เลยคุณอันนี้ได้เลย
อ๋อ
จริงๆ
อืม
เออ
เป็น
จริงค่ะ
เออ
ไมเกรนเราต้องฉีดตรงไหนอะคะ
การเป็นไมเกรนนี่บางคนแค่ฉีดหางตาอย่างเงี้ยค่ะเพราะไมเกรนส่วนใหญ่คือเกี่ยวกับกล้ามเนื้อบริเวณขมับ
ครับ อืม
อ่ามันจะเป็นการกล้ามเนื้อเกร็งตัวเกินไป มันจะทำให้ค่อนข้างจะปวดไมเกรนเยอะ
ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะตัวนี้บางคนฉีดหางตาหรือบางคนก็ต้องฉีดเข้าไปบริเวณที่ปวดเลยตัวนี้ก็จะ
ค่ะ
อืม
ช่วยได้แต่การปวดไมเกรนเนี่ยค่ะแล้วแต่คนบางคนฉีดไปครั้งเดียวหายปวดไปเจ็ด ปด เดือนแต่บางคนอาจจะหายไปแค่เดือน
อือฮึ
สอง เดือนหรือไม่กี่สัปดาห์ค่ะแล้วแต่การตอบสนองส่วน
ครับผม
แต่มัน
บุคคล
อ๋
หายชัวร์ใช่ไหมคะ
แต่มันหายชัวร์ค่ะ
อ
ตัวนี้ค่อนข้างจะหายชัดเจนเลย ลูกค้าหลายคนเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย เออต้องฉีดเยอะไหมคะคุณหมอ
มาฉีด ไม่ ไม่เยอะค่ะ ฉีดแค่เล็กน้อย บางคนคือใช้แค่ อย่างเช่นโดสที่เราฉีดหางตาแค่นั้นนะคะคุณเฟียส แล้วก็หายปวดไมเกรนไปเลยประมาณ
ครับ
สามสี่ เดือน
โอ
โอ
อื้ม
เออเออ
ตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ มีลูกค้าหลายท่านรู้สึกเลยว่า โอ๊ย หายปวด ตอนแรกคือโบท็อกซ์เนี่ยเขาจะยังไม่ได้มาใช้ในการฉีดไมเกรน แต่ว่าสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมมาฉีดทำสวยแล้ว เฮ้ย ไมเกรนลดลง
อื
ก็เลยเริ่มเก็บสถิติแล้วไปทดสอบแล้วคือลดไมเกรนได้จริงๆ
ม ค่ะ
อืม
อืม
ก็ตอนท้องที่เพชรเล่าคุณหมอฟังว่าก่อนอันนี้เพชรเป็นไมเกรนแล้วพอท้องก็คือไม่ปวดใช่ไหมคะแต่พอคลอดเสร็จกลับมาปวดเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อืม อ๋อปวดเหมือนเดิม
คือแบบไม่ได้เครียดไม่ได้เป็นอะไรคะอยู่ดีแบบจี๊ดขึ้นมาบางทีข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างอย่างเงี้ย
อ
ครับ
แล้วเวลาปวดคือแบบ
ื ม
ปวดแบบ ตึบตึบตึบเลยค่ะปวดหนักอ่ะ
ค่ะ อา
อืม
โอ้ยต้องไปฉีดโบท็อกซ์แล้วปวดไมเกรน
<laughs> ตัวนี้ช่วยได้และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นคนนอนกัดฟันค่ะ
เออต้องลอง
ครับ
ค่ะ
อาแต่ก่อนเนี้ยคนนอนกัดฟันคือจะต้องไปใส่ตัวอะไรนะที่มันเป็น retainer อ่า
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ครอบฟันไม่ให้ไม่ให้ฟันสบกันนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ตัวนี้คือแก้ง่ายๆโดยการแค่ฉีดกล้ามเนื้อโบท็อกซ์กรามค่ะ
อ
อื
แค่นี้อาการ
ืม
ม
นอนกัดฟันก็ลดลงฟันสึกก็ลดลง
โอ
ครับผม
แล้วอืม
้นะคะก็เป็นข้อดีที่เราคาดไม่ถึงเนาะสามข้อและมีอะไรอีกคะคุณหมอ
ใช่ สามข้อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นในบางคนที่เป็นเส้นปลายประสาทอักเสบ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับกระดูกสันหลังแต่มันจะโยงคือปลอกประสาทอักเสบปุ๊บมือจะสั่นทำอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมือสั่นเยอะอย่างเงี้ยค่ะเขา
อืม
อืม
ก็จะฉีดลดแต่ตัวนี้ส่วนใหญ่คือเป็นการฉีดของคุณหมอเฉพาะทาง
ค่ะ
ค่ะอา อาจจะต้องไปฉีดว่าบริเวณมัดกล้ามเนื้อที่มีปัญหาคือมัดไหนเกร็งเกินไปก็จะฉีดให้คลายอาการเกร็งค่ะ
ครับผม
อืมแล้วอย่างพาร์กินสันนะคะใช่ไหม
อืม อ๋อพาร์กินสันนี้จะคนละอย่างกัน
อ๋
คนละอย่างคนละ
ค่ะ
อ
อย่าง
อาใช่ตัวนั้นพาร์กินสันจะเกี่ยวกับสมองจะเป็นการหลั่งโดปามีนที่ผิดปกติแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเส้นประสาทเกร็งที่พวกมืออย่างเงี้ยค่ะจะเป็นพวกเกี่ยวกับสันหลังมากกว่า
ครับ อื
อืมก็โบท็อกก็ช่วยได้
ม ช่วยได้
ใช่ค่ะ
สี่อย่างแล้วนะ
ครับ
อืม
คะข้อต่อไปค่ะ
ข้อต่อไปเลยครับ
โอเคข้อต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอืมในบางคนน่ะค่ะที่ อ่า
คุณ
<laughs> เดี๋ยวสักครู่
คุณหมอลืมสคริปต์แป๊บหนึ่ง
คุณหมอลืมสคริปต์นะ
ใจเย็นครับ
<laughs> มันมีแปดข้อ
มีแปดข้อนะ
อ๋อ
ครับผม
คะ
อีกอย่างหนึ่งใช่เลย <laughs> สิ่งที่สำคัญเลยคือ
คุณหมอเขินคุณนัทอยู่
ทำไม
นัทอย่าจ้องหน้าหมอดิ่
เอ อใช
เอ้าครับผมผมมองกล้องก็ได้ครับ
เออ
เชิญคุณหมอครับ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งคือในคนที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อาการกั้นปัสสาวะไม่อยู่นี่แปลว่าคือบางคนปุ๊บปวดปัสสาวะแล้ว ไม่ได้ต้องรีบเข้าห้องน้ำอืม
ค่ะ
อืม
มันก็จะลำบากนิดหนึ่งอย่างเช่นการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อื
นะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันชีวิตมันไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ครับ
อาการปวดปัสสาวะเร็วเกินไปคืออาการที่กล้ามเนื้อปัสสาวะอะค่ะเวลาเรามีปัสสาวะลงไปมันจะยืดใช่ไหมคะแต่คนพวกจำพวกนี้คือพอยืดได้แป๊บเดียว ปัสสาวะ อ่า กระเพาะมันหดละ
อ
ครับ
อ่าเราก็เลยต้องการฉีดที่กระเพาะปัสสาวะเพื่อให้มันคลายตัว
ืม
อืม
พอคลายตัวปุ๊บ อาการปวดปัสสาวะก็จะน้อยลงสามารถกั้นได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ แล้วอย่างงี้ในเคสที่เป็นผู้ คนสูงอายุ ส่วนมากคนที่สูงอายุแล้ว
ค่ะ
หรือว่าเป็นวัยทองเนี่ย จะสามารถ อะไรนะ เขาเรียกว่าควบคุมหูรูดเหรอคะ
อา อาควบคุมหัวรูดค่ะ
ได้ได้น้อยลง
ค่ะ
อันนี้ช่วยไหมคะ?
อืม
ตัวนี้ก็ช่วยค่ะ แต่ว่ามันต้องพิจารณาว่าการที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่
ครับ
เกิดจากกระเพาะปัสสาวะบีบตัวแรงเกินไป
ค่ะ
หรือบริเวณที่หูรูดที่กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมันคลาย ถ้าอย่างเช่น
อืม
อืม
คนสูงอายุหรือคนที่มีท้องนะคะ อย่างเช่นพอคลอดน้องเสร็จเนี่ยแนะนำว่าให้ขมิบ
ครับ
ขมิบขมิบ <chuckles>
อืมใช่ ให้ขมิบจะช่วยได้ค่ะจะทำให้
อันนี้คือท่า เป็นท่าคลอดธรรมชาติ
ให้ ใช่ จะทำให้ตรง ตรงที่เป็นเหมือนวาล์วที่เป็นรัดตรงหูรูดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้มันแข็งแรง
ครับ
อ
ขึ้น
อื
ื
แล้ว
ม
ม
ก็อาจจะร่วมด้วยกับการฉีดโบท็อกซ์ตรงกระเพาะปัสสาวะช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้การกั้นปัสสาวะมีได้นานขึ้น
ครับ
เห็นบางคนไง
โอ้
คนที่มีอายุ คนแก่ชอบบอกว่าแบบควบคุมไม่ได้ แบบเวลาจาม
เออ
เวลาหัวเราะ หรือเวลา ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ปัสสาวะมันจะเล็ดอย่างงี้
เออเออ
อืม อืม
ก็ต้อง ต้องศึกษาเป็นเคส
ใช
ๆไปใช่ไหมคะ?
่ต้องศึกษาเป็นเคส ๆ ค่ะ แล้วตัวเนี้ยคือคนที่จะฉีดได้กระเพาะปัสสาวะต้องเป็นคุณหมอทางเดินปัสสาวะจะส่องกล้องเข้าไปค่ะ
อื
ครับผม
อืม
ม หมอที่ฉีดโบท็อกซ์หน้าก็อาจจะไม่สามารถที่จะฉีดตรงนั้นได้
อืมอืม
ใช่ค่ะ
<laughs> คนละส่วนกันนะคะ
นะฮะ
<laughs>
ต่อไปลดความเจ็บปวดจากโรคข้อเข่าเสื่อมนะฮะ
อา
ใช่ค่ะโรค
โอ้
โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย คือมันจะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ข้อมีการอักเสบอืม
ครับ
ร่วมกับการที่ แต่ว่าการรับเส้นประสาทต่างๆเนี่ยค่ะ คือมันจะรับความรู้สึกบริเวณรอบข้อ
ครับ
การที่ฉีดโบท็อกซ์เข้าไปเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อบางส่วนคลาย
อ
อืม
แล้วเขาก็จะฝึกฝนคือให้กล้ามเนื้อที่พยุงเขาแข็งแรงขึ้น
ืม
ครับผม
อา อาการปวดก็จะลดลง แล้วก็ชะลอการปวดได้ อย่างเช่นเหมือนคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ เขาก็จะมีคุณหมอเขาก็จะมีท่าให้แนะนำว่า เอ่อ หนึ่งเลยจะต้องฝึกกล้ามเนื้อหน้าขาให้
ค่ะ
อือฮึ
มีความแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็การฉีดโบท็อกซ์ก็จะเป็นคลายกล้ามเนื้อที่ต้านกับกล้ามเนื้อที่ช่วย support เนี้ย
ครับ
มันก็จะช่วยยืดอายุความเสื่อมออกไป แล้วก็ทำให้อาการปวดลดลงได้
อื
อ๋
ด้วยค่ะ
ม อย่างงี้ถ้าในผู้สูงอายุได้ไหมคะ
อ
ที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับพวกข้อเสื่อม
ค่ะ คือจริงๆในผู้สูงอายุโบท็อกซ์ก็ช่วยได้ แต่จริงๆแล้วโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยโบท็อกซ์ช่วยได้ แต่สิ่ง แต่ตอนนี้เขามีนิยมกันมากเลยก็คือเป็นการฉีดตัวเกล็ดเลือด
ครับ
เหมือนที่แวมไพร์
อืม
อืมแวมไพร์ฉีดหน้าแล้วยังสามารถฉีดแก้ข้อเข่าเสื่อมได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้
อืม
จะค่อนข้าง อ่า หมายถึงว่าในระยะยาวจะช่วยสร้างกระดูก กระดูกอ่อนที่
ครับ
ค่ะ
ที่ป้องกันการเสียดสีของเขาได้ดีกว่าค่ะ
อ
อืม
แต่โบท็อกซ์เป็นการฉีดช่วยพยุงข้างนอกเฉยๆ
ืม อ
ครับผมืเออนะข้อสุดท้ายครับ
ม นะคะ
เขาบอกว่าสามารถแก้อาการหนังตากระตุกได้
อืม อาการหนังตากระตุกค่ะ
ครับ
คือบางคนเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ตากระตุกตลอดเวลา
กระตุกเฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีหรือเปล่าเออ
เออคนชอบคิด
ไม่
จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหม้
อย่างงี กระตุกกระตุก
<laughs> ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวนี้แค่ชั่วคราวค่ะแต่บางคนคือกระตุกจริงๆอยู่ตลอด
ครับ
กระตุกทั้งวันอย่างเงี้
เวลานั่งคุยกับคุณ
อ๋อเห
ยค่ะ
นัทกระตุกทั้งวันใช่
รอมี อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็สร้างความรำคาญค่ะ
ยิบยิบยิบ
ครับ
ค่ะ
พวกนี้อาจจะเป็นจากเคยเป็นอย่างเช่นติดไวรัสหรืออะไรแล้วเส้นประสาทอักเสบหรืออะไรก็ได้แต่ว่าไม่ทราบสาเหตุแล้วมันแก้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อื ม
แล้วยังมีรอยโรคคือทำให้ตากระตุกตลอดเวลาก็จะรำคาญการฉีดไปคือเป็นการคลายกล้ามเนื้อก็จะดีขึ้น
ครับ อ๋อ
อ๋อตากระตุก
แล้วจริงๆโบท็อกก็มีการใช้อีกเยอะนะคะอย่างเช่นในคนที่หน้าไม่ไม่เท่ากัน
อืม
อ๋อ
อาในคนที่หน้าไม่เท่ากันบางทีข้างหนึ่งกล้ามเนื้อดึงเยอะเกินไปเหมือนบางทียิ้มแล้วปากเขาเบี้ยวค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมเราก็จะมาแก้แก้ใน ข้างที่ยิ้มเยอะเกินไปค่ะให้เท่าอีกข้างหนึ่ง
อืม
อ๋อแล้วตาเขช่วยได้ไหมครับ
ตาเขจริงๆหมอตาทำค่ะในเรื่องตาเขอา
ครับผม เอาเอาเอาโบท็อกซ์มาฉีดเนี่ยนะฮะ
ใช่คือแต่ตัวนั้นต้องฉีดเข้าไปลึกค่ะเพราะว่าการที่เรากรอกตาได้ไปด้านซ้ายด้านขวาเกิดจากกล้ามเนื้อตาดึง
อ๋อ อือฮึครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าตาเราเขไปด้านขวามันก็แสดงว่าเฮ้ยตาข้างขวาฝั่งเนี้ย
ครับ
กล้ามเนื้อดึงมากกว่าปกติเราก็จะฉีดโบท็อกซ์เข้าด้านนี้ใช่ให้คลายเพื่อให้ตาตรง
ครับ ฉีดให้มันคลาย โอ
อ๋
ขึ้น
้
อ
แต่ก็ต้องดูตัวนี้คือเขจากกล้ามเนื้อนะคะแต่ถ้าเขจากอ่าปัจจัยอื่นอย่างเงี้ยก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืมก็อย่างที่
อืม
อืม
บอกแหละว่ามันมีข้อดีเยอะจริงๆแต่ว่าแต่ละอย่างก็ต้องศึกษาเป็นเคสเคสไปไม่ใช่ว่าอุ้ยข้อเข่าเสื่อมปุ๊บแล้วไปโบท็อกซ์มัน
ใช่ใช่ ไปฉีดเลย
อาไปโบท็อกซ์
ก็ไม่ใช
ไม่ใช่
เลยไม่ใช่ค่ะอืม
่ ค่ะแล้วก็อย่างในเคสที่เป็นคุณหมออย่างคุณหมอก็ต้องดูก่อนเหมือนกันใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแบบสมมุติอยู่ดีเคสบอกเนี่ยปวดไมเกรนแล้วจะมามาโบอย่างเงี้ยมันก็
อืมอืมอืม
อาใช่ค่ะ
ไม่ไม่ได้ทันทีใช่ไหมคะหรือว่า
คือจริงๆการปวดไมเกรนโบเนี่ยคือมันก็อาจจะบางคนนะคะถ้า
อืม
ค่ะ
เป็นผลน้อยจริงๆคืออาจจะเป็นแค่มีผลแค่หนึ่งอาทิตย์บางคนก็หายไปเลยแต่บางคนคือเป็นอาการปวดไมเกรนที่เกี่ยวกับว่าไม่ไม่ได้เป็นจากกล้ามเนื้อเยอะมากอาจจะเป็น
อืม ค่ะ
ครับผม
เกี่ยวกับสาเหตุอื่นอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผลก็มี
อ
อืื
มก็ต้องแล้วแต่คนด้วยเนาะเพราะว่าแต่ละคนมันเกิดจากสาเหตุที่ต่างกันไง
มและ ครับ ใช่ใช่
นะคะแล้วอย่างคุณหมอก็ถ้าเกิดคนไข้ไปเสี่ยงเสี่ยงม่วงๆก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช
ก่อนที่จะฉีดคุณหมอก็ต้องดูก่อน
่ ค่ะใช่ต้องดูก่อนว่าอ่าเป็นจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
อืม
มากกว่าว่ามันหายหรือไม่หายบางทีฉีดโบท็อกซ์ไปก็ไม่ได้หายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วมันใช้หลักการเดียวกันไหมคะกับการรักษาโรคแบบนี้กับเรื่องความสวยความงาม
อืมเรื่องความสวยความงามกับการรักษาโรคจะเป็นคนละอย่างกันเลยค่ะเพราะว่าความสวยความงามเนี่ยจริงๆแล้วหนึ่งเลยการรักษาโรคอาเหมือนที่คุณนัทบอก
ครับ
ค่ะ
ที่เริ่มมาใช้ความงามก็เพราะว่าเราเริ่มฉีดตาเขเราเห็นว่า
อ
ใช่
ื
อา
ผม
ม
หางตาใช
เคยคุยกับคุณหมอแล้วจริงๆเขา
ค่ะ
่
เอาใช้รักษาก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นมันเป็นที่นิยมกัน
อืม
เป็นผล
เขาก็เลยเป็น
ผลพลอยได
ความงามต่อเนื่อง
้ อ
อืมเป็นผล
เลย
ืม
พลอยได้ของความงาม แต่บางคนนะคะ
ครับ
คือการฉีดโบท็อกซ์นี่ต้องเตือนไว้ก่อนสำหรับความงาม อย่างเช่นใต้ตาค่ะ
ค่ะ
บางคนคือยิ้มแล้วมีรอยใต้ตา คิดว่าฉีดโบท็อกซ์จะหาย แต่พอฉีดไปแล้วปุ๊บไม่หาย อีก สอง สัปดาห์จะให้หมอฉีดซ้ำ อีก สอง สัปดาห์จะให้หมอฉีดซ้ำอยู่อย่างนั้นแล้ว
ครับ
จริง ๆ คือมันไม่ใช่สาเหตุจากกล้ามเนื้อ ถ้าโบท็อกซ์จะแก้สาเหตุจากกล้ามเนื้อ แต่บางคนคือเป็นรอยจากที่ผิวแห้ง ยิ้มเยอะ
ครับ
แบบ อ่า เป็นรอยพับอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องแก้โดยวิธีอื่น
อืม
อ
ฉีดโบท็อกซ์ไปืยังไงก็ไม่หาย
ม
แล้วก็จะเสี่ยงต่อการดื้อยา
อ๋อแต่ว่าล่าสุดนี้เขามีเทรนด์ใหม่ครับผม
อ๋อ
อา
มาจากเกาหลีเลยนะฮะเทรนด์ถุงใต้ตาครับ
ใช่ เอ
อ
ผม
อเห็นทางเกาหลีเขาฮิตกันค่ะตอนนี้
ืม
เออ
ก็คือ
ใช่
ขนาดคนที่ไม่มีถุงใต้ตายังต้องซื้อที่เป็นกาวเป็น
เออ
อ๋
สติกเกอร์มาแปะ
มาแปะถ้าไม่มี
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเราจะทำถาวรใช้วิธีการโบท็อกซ์ไหมคะ
อ ค่ะ จะมีทั้งโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์ค่ะ
อื
โอ้
ม
เทรนด์ถุงใต้ตาเขาเรียกว่า Dolly Eye เหมือน
ดอลลี่
อ่
ยิ้มแล้วเป็นปลาแบบ
อาย
า
dolly อา ค่ะอา
ค่ะ
คุณนัทก็มีนี่นะ
อ้าวมันแน่นอนผมหนุ่มเกาหลี
ทักตั้งแต่วันนั้นแล้วว่านัดก็มี
เออ
dolly eye นะ
เห็นไหม
เห็นไหม
แน่
อื
เออเป็นถุงนี่นี่คือมีอยู่แล้วหรือว่ามีเพราะทำงานหนัก
ม
ครับ
<laughs>
นอนดึกตื่นเช้า
มี อ่าฮะ
ทำงานเป็นประจำ
<chuckles>
ค่ะ
ทำงานทุกวัน
มันไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมคะคุณหมอถุงใต้ตาเนี่ย
ค่ะ Dolly Eye เนี่ยจริงๆแล้วอ่าไม่แต่ของคุณนะเขามีคือ Dolly Eye คืออาจจะเป็นคนที่กล้ามเนื้อใต้ตาใหญ่กว่าคนอื่นค่ะ
อ
ครับ
เวลายิ้มปุ๊บมันเลยทำให้กล้ามเนื้อเกร็งและยิ้มขึ้นมา
ืม อ
อ๋อ
อืมดังนั้นบางคนที่อยากจะมี
ืม
Dolly Eye เนี่ยก็คือเขาก็จะฉีดไปตรงกล้ามเนื้อใต้ตา
ครับ
แต่ก็ต้องดูอีกเช่นเคยแบบคุณเพียสบอก
ค่ะ
เพราะบางคนที่ผิวใต้ตาหย่อนค่ะแทนที่จะได้ Dolly Eye ฉีดไปปุ๊บกลายเป็นถุงออกมา
ครับ
มากกว่า เพราะว่ากล้ามเนื้อไม่มีความสามารถดึงไขมันได้
อ๋อ
อืม
เพียนว่าเสี่ยงนะไอ้
อืม
dolly eye เนี่ยเผื่อฉีดแล้วมันแบบใหญ่ไปเล็ก
ค่ะ
เออ
ไปแล้วขวาซ้ายไม่เท่ากันแล้วก็มันอยู่ตรงตาด้วยถ้าฉีดมันก็เสี่ยงตาบอดไหมอะคุณหมอ
อืม ค่ะ อ่า ตรง ตรงนี้ค่อนข้างไม่เสี่ยงค่ะ
เหรอคะ
เพราะว่า อ่า เส้นเลือดตาตรงเนี้ยถ้าเป็นโบท็อกซ์เนี่ยจะไม่เสี่ยงตาบอดเลยนะ มัน
อืม
อืม
จะคนละอย่างกับฟิลเลอร์ค่ะ
อ๋อแล้วมี
อืม
อืม
ลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านหรือยังคะ dolly eye
ก็มีค่ะลูกค้า Dolly Eye ใช่
อ๋อมีด้วยเหรอฮะ โอ
จริงป่ะ
แต่จะเป็นช่วงหนึ่งที่เขาค่อนข้างจะฮิตกัน
้
แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางที อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการฉีดมันแล้วแต่คนจริงๆค่ะ บางคนฉีดมาสวยเชียวเป็น Dolly
บาง
อืม
เออ
คนเป็น
อืม
บางคนเป็นถุงเลย ทำไมตาหนูบวมอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
แล้วมันอยู่นานไหมคะ
อยู่ถ้าฉีดโบท็อกซ์นี่คือแค่สามเดือนถ้าไม่สวยมันก็จบไม่
อ๋อ แล้ว
อืม
เป็นไร
แล้วถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าในสามเดือนนั้นเทรนตกไปแล้วอยากมาเจาะ
<chuckles>
dolly ออกได้ไหมคุณหมอ
ไม่ได
ไม่ได้ก็
้ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ต้องรอให้มันหายไปเอง
อ่า ต้องรอให้โบท็อกซ์คลาย แต่ว่าจะช่วยได้ก็คืออย่างเช่น เข้าซาวน่าบ่อยๆหรือปั่นวิตามินที่ร้อนๆ
อ่า
มันจะทำให้โบท็อกซ์คลายตัวค่ะ
เพียงว่า
อืม
อืม
ซื้อแบบเทปกาวมาดีกว่าเนาะ <laughs> ถ้าไม่มั่นใจ
<laughs> เซฟกว่าใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ค่ะ
คุณหมอฉีดเองใช่ไหมคะเป็นคนทำให้เองเลยเอง่
อ๋อใช ถ้าตรงนี้ต้องใช้หมอค่ะ
อืม
เป็นคนฉีด
ค่ะคุณหมอเคยคุณหมอเคยทำเองแล้วใช่ไหมคะที่คุณหมอฉีดให้เป็นยังไงคะเจอแบบ
อืม ค่ะ ก็มีบางคนคือถ้าเราเราจะต้องบอกเขาก่อนค่ะว่าเฮ้ยตาแบบนี้นี่เสี่ยงต่อการบวมนะ
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าลูกค้าบอกไม่เป็นไรหมอลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะแต่บางคนคือใต้ตาเขาแข็งแรง
ค่ะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงฉีดไปปุ๊บเป็น dolly แน่นอนเงี้ยก็
อืม
แล้วแล้วคุณหมอเจอเคสที่มันบวมๆไหมตลกไหมอ่ะ
มีค่ะ มี <laughs> มันก็จะมันเหมือนคนตื่นนอนแล้วตาบวมตลอดเวลาอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะอ่าแต่ว่าหมอก็จะมีทางแก้ค่ะเพราะตรงนี้เราฉีดไปคือถ้าคนที่ฉีดแล้วมีแนวโน้มบวมก็จะฉีดน้อยหน่อยแล้วสักพักหนึ่งสองสัปดาห์ถ้าเขาไม่ชอบเราก็จะมาสลายโดยการใช้อุ่นไม่เกินหนึ่งหนึ่งไม่เกินอีกหนึ่งเดือนนะคะมันก็จะกลับ
เออ ค่ะ อืม
อืม
ปกติละ
แต่เขาจะมาโทษหมอไม่ได้ เพราะว่าบอกไปแล้ว
อ่าเราจะต้องบอกเขาก่อนถูกต้องค่ะ
เออ
อืม
<laughs> คือคิดภาพบอกเลยอะถ้ามันเป่งขึ้นมา
เออใช
นะ
ตลก่มากคืออย่างโบท็อกซ์ถ้ามันเออมันไม่หายมันไม่อะไรมันยังแบบเฉยๆนะแต่อีนี่มันปูดออกมา <laughs> เราไม่ได้คุณหมอก็เสี่ยงนะเพราะฉะนั้นต้องตกลงดีๆก่อนที่จะทำใช่ไหม
เออเออ
อ่าถูกต้องค่ะ
ว่าคุณมั่นใจใช่ไหมว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปคุยกันก่อนปรึกษากันก่อนก่อนทำ
ใช่ ใช่
เออ
เนาะ
ค่ะแล้วถ้าอย่างแบบแบบนัดไม่อยากให้เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะรักษาได้ไหมครับ
ฉีดโบท็อกซ์แล้วจะหายไหมคะ
อ่าถ้าของคุณนัทคือเวลายิ้มอะค่ะถ้าไม่อยากให้เป็น dolly eye ส่วนใหญ่คือจะ ถ้าจะแก้มันจะกลายเป็นตาบวมแทน
ครับ
อื
อ่า
ม
แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่แก้คือจริงๆต้องมองต่ำกว่านั้นคือใต้ตา
ครับ
ค่ะ
ใต้ตาเริ่มแอบมีถุงนิดนึงแล้วก็ค้ำใช่ตัวนี้คือส่วนใหญ่จะแก้ด้วยการฟิลเลอร์ค่ะ
ค้ำอืม ฟิลเลอร์
อืม
แล้วอย่างวิธีพื้นฐานที่แบบทำได้เองที่บ้านแบบทำยังไงได้คะประคบน้ำอุ่นน้ำเย็นอะไรอย่างนี้ได้ไหมอะ
อืม ก็จริงๆค่ะตัวใต้ตาเนี่ยสิ่งที่ หนึ่งเลยเกิดขึ้นนะคะการที่ใต้ตาค้ำก็คือหนึ่งถ้าเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ครับ
อืม
คนที่เป็นภูมิแพ้เส้นเลือดจะขยายตัวใต้ตากว่าคนอื่น
อืม อืม
อ่าต้องทานวิตามินพักผ่อนให้เพียงพออาการภูมิแพ้ลดลงก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
สองคือให้อ่าในบางคนคุณน้าชอบขยี้ตาไหมคะ
ชอบครับ
อาตัวเนี้ยค่ะจะทำให้ผิวบางแล้วก็ผิวมีริ้วรอยได้ง่ายจะ
อืม
อ๋อ
ทำให้ใต้ตาลึกเร็วกว่าคนปกติตัวเนี้ยไม่ควร
ครับ
อืม
จะขยี้มันจะทำให้ผิวบางค่ะ
อืม
ค่ะ
ควรจะเลิกและสามคือจริงๆการใช้ eye cream ค่ะ eye cream บางคนเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ไม่ได้ผลเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่จำเป็น
อืมอืม
แต่มันช่วยป้องกันการที่ อ่าผิวบริเวณนั้นจะแย่มากกว่าเดิมในอนาคตเพราะว่า
เอ้า เหรอฮะ
ผิวแห้งคือผิวแห้งเป็นสาเหตุของร่องแล้วก็ริ้วรอยค่ะแค่บำรุงให้ชุ่มชื่นมันก็จะดีขึ้น
อื ม
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่อยากแก้โดยการใช้ฟิลเลอร์ค่ะ
ค่ะ
จริงๆการบำรุงใต้ตาแต่ว่ามันก็จะมีเดี๋ยวนี้ที่แผ่นมาสก์อะไรต่างๆมันจะมีบามาสก์บางชนิดนะคะที่เขาสามารถซึมไปแล้วทำให้ใต้ตา
เออม้า
อ่ากระจ่างใสขึ้นได้ด้วยพวกที่เพิ่มออกซิเจนแก่ผิว
ค่ะ อืม
อืม
ตาอย่างเงี้ยค่ะ
ลองบี เอส ซี ดูนะมีมาร์กใต้ตา
อื ม
ใช่
ค่ะนะ
ก็
ใช่ใช่
คะ
จะช่วยได้ค่ะ
แต่
โอ้ยเวลาหมดแล้ว
<laughs> เพลินเลยเห็นไหม
เพลินจริงๆเลย
นี่ฉันถามให้คุณนะเพราะเห็นคุณมีปัญหาเนี่ยคือถ้ามองอย่างเงี้ยอาจจะไม่อะไรแต่พอดูในกล้องเห็นไหม
ครับ เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เฉพาะ dolly ไม่เท่าไหร่แต่มันเริ่มค้ำด้วยนะคะเออถ้าดูแบบไอ้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเหมือนแบบเด็กติดยานึกออกปะ
เออ
ได้เหรอ
เออมันดูแบบ <laughs> ตาลอยลอยเลยลอยอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลตัวเองเนาะ
นะ ครับ ครับผมนั่นก็เป็นนะฮะแปดแปดข้อดีสำหรับการทำโบท็อกซ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณหมอครับฝากถึงคลินิกคุณหมอหน่อยครับ
ค่ะ ก็หมออยู่ที่ L Clinic Beauty Center นะคะ ตั้งอยู่ที่นวมินทร์ซิตี้อเวนิวมาถึงถนนเกษตรนวมินทร์จะอยู่ตรงข้ามที่ตมที่ หนึ่งสองสามค่ะ
ค่ะ
ครับ
สามารถไลน์ไปปรึกษากันก่อนได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็คือ L Clinic ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นตรงหน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะครับนะฮะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าไปคุยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมออรมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับพักสักครู่ครับ